กลับมาใน part ที่3อีกรอบนึงครับสำหรับเกมนี้ครับผม ก็ จริงๆเนี่ย ผมอะกะจะแบบว่าพักก่อนแล้วก็รู้สึกว่าแบบติดลมป่ะ สักหน่อยแล้วกัน แต่ว่ามอไซค์ผ่านอีกแล้วเฮ้ยกูรำคาญจริงเลยเสียงมอไซค์ช่างแม่งเถอะ แต่ผมรู้สึกว่าผมขอถอนคำพูดเรื่องการที่บอกว่าเฮ้ยเกมนี้มันเฉยๆว่ะ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มสนุกกับเกมนี้ขึ้นมาแล้วเว้ยกับการที่มีตัวละครที่ชื่อว่าเมนหรือน้องประจำเดือนของเรานี่เองครับผมตั้งฉายาใหม่ให้แล้วเฮียน้องประจำเดือน ตัดมา let's go เลยทุกคน เรามาเล่นเกมที่เรารักกันต่อกับเกม Love Love Mystery Club หรือชมรมรักรักลึกลับนะครับผม เราจะไป ไหนดีระหว่างสวนหย่อมกับห้องศิลปะแน่นอน ไปหาไอดอลกันดีกว่า น้องประจำเดือนของเรา
กินข้าวที่มุมลับของโรงเรียนดีกว่า
เอาแล้วกูเจอใครอ่ะกูเจอมึงอีกแล้วโอ้ย
อ้าว มีคนอยู่เฉย
เอายังไงเราจะทำไงดีทักไหมเราจะ ส้นตีนไหมหรือยังไง
<coughs>
เยสเด็ก
ปกติเธอมานั่งที่นี่บ่อยเหรอ มุมนี้ของโรงเรียนสงบดีนะ ขอนั่งด้วยได้ไหมอะ
เยส
นี่เป็นมุมส่วนตัวของเราเท่านั้น ช่วยกรุณาออกไปด้วย
ไม่อ่ะ
มุมส่วนตัวของเธอเหรอ ได้ไงอะ ซื้อไว้เหรอ
<laughs> ซื้อไว้เหรอ
ไม่รู้แหละเรามาก่อน นายน่ะออกไปเลย
ไม่อ่ะ
อ๋อ โดนไล่ซะงั้น
เอ้า
ไปก็ได้
มึงยอมง่ายจังวะตัวย
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยถอย
นี่ นายจำเราไม่ได้จริงๆหรอ
กูแกล้งทำไปทำไม่ได้แล้ววะ กูกวนตีนดีกว่าว่ะอยากกวนตีนว่ะทุกคนอยากกวนตีนมากเลยว่ะจำได้แหละไอ้เราคนนั้นไงไม่อยากกูอยากกวนตีนคนเนี้ย
ใครอะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
นี่นาย เราเมนไงคนที่เป็นไอดอล
<laughs> อยากกวนตีนด้วย
อ๋อ
ผมอยากกวนตีนเขาอ่ะ
จำได้ละ ขอโทษทีพอดีจำคนไม่เก่งอะ
แต่เราโดดเด่นขนาดนั้น นายต้องจำได้สิ
ผมรู้สึกผมชอบคนนี้อย่างหนึ่งเว้ยผมมันน่าแกล้งว่ะ มันน่ากวนตีนดีเว้ยผมเลยกวนตีนแม่งเลยช้อยมันแบบมันมีเรียกว่าอ๋อก็ต้องจำได้สิเมนคนนั้นไงกับสอง เมนที่อยู่ไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปใช่ปะ กูเลยเปลี่ยนแม่งเลยใครอ่ะไม่รู้จัก <laughs> ผมชอบอ่ะผมชอบช้อยว่ะแชทผมชอบอ่ะพี่แซคคิดยังไงวะ <laughs> บทอย่างเงี้ย
ก็
ชอบ
เธอแต่งคนละลุคกับตอนที่อยู่ในห้องอะ
คนละลุกเลยอ่ะ
ก็มีเหตุผล อ่ะ จะยอมให้ก็ได้
ยอมให้ก็ได้
อะไรของเขาอะ
แล้วไงต่อ เอาแล้วมึงกินยังเนี่ยถามจริง มึงกินกี่โมงเนี่ย
แล้วตกลงจะเอาไงเรื่องมุมลับนี้
เอาไงนี่คือ
ก็เอาให้ชัดเจนว่าจะเป็นของใคร
เธอจริงจังไปปะเนี่ย
เอ้า จริงจังปะเนี่ยมึงจะใครนั่งก็ได้ถ้าเอาจริงอ่ะ
ต้องจริงจังชัดเจนสิ
เอ้า แชร์รวมกันก็ได้มันจะเอาอะไรมากวะ
ถ้างั้นเรามาแชร์ที่ร่วมกันไหม เฉพาะเราสองคนอะ
เออแชร์ไหมล่ะ
ไม่อยากแชร์กับเราเหรอ
เออไม่อยากแชร์เหรอ
เปล่า
เอ้า ไม่กล้าปฏิเสธดิ
ข้ายังน้อยอ่ะ
มีคาดอะไรมีคาดอะไร
ตกลง เรามาแชร์ที่นี่กันเถอะ
เออแชร์ก็ได้
โอเค ดีล เราจะไม่บอกใครนะ
แต่เดี๋ยวนะ
รู้เรื่อง
เฉพาะเราสองคนนี่มันยังไงอะ
ก็ที่เฉพาะของเราสองคนไง มีอะไรมากกว่านี้ด้วยเหรอ
เออมีไหมมากกว่านี้ด้วย
แน่นะ ไม่ใช่ว่าอยากใช้เวลาร่วมกับไอดอลอย่างเรานะ
โอ้ย
ไอดอลที่ร้องเพลงอะไรเรายังไม่รู้เลยเนี่ยนะ
ไอดอลเฮียอะไร มีคนพูดแทนกูเนี่ย
ก็หัด Google บ้างสิ
เรื่องของกูกูไม่อยากดู
ช่างเถอะ
<laughs> กูชอบอ่ะ
ถ้าเป็นต่วยก็โอเค
เออแล้วแต่ก็โอเค เอาใหม่ต่วยมึงก็มีเสน่ห์เหมือนกันเนี่ย ผมแม่งก็กวนตีนเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไป <laughs> ผมรู้สึกผมชอบช้อยแต่ละช้อยที่เรียกที่แบบเราเจอเวนมากเลยว่ะมันกวนตีนเนี่ยผมชอบอ่ะไอ้เหี้ยต่วย <laughs> ไอ้ละช้อยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยกวนตีนจัดเลยผมเรียกนี่กวนตีนครับผม <laughs> ชอบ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 อ่ะ เอ้าอ๋อ โอเคครับคือเหมือนว่าเราต้องเลือกโฟกัสใครสักคนหนึ่งเนาะ สำหรับใน part นี้โอเค งั้นก็ไปหาเฟิร์นต่อแล้วกันเนาะ
อ้าวเฟิร์น
เอ้าเฟิร์น
วันนี้อยู่คนเดียวเหรอแล้วแจ็คอะ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นแล้วแจ็คอะ
แจ็คไปเรียนพิเศษ
อ้าว
กลับไปแล้ว
อ้าวกลับแล้วแล้วทำไมอยู่แค่โอ้โหแล้วบรรยากาศมันดูเครือบครึมจังอะ
ต่วย
แล้วไงต่อ
เราได้ยินเสียงกระซิบข้างหูตลอดเลยอะ
ว่าใช่
กระซิบว่า
ว่าอะไร
เอาไปคืน
เออเมื่อวานกูได้เมื่อคืนเราก็ได้ยินเหมือนกันนะ
ฮะ เธอได้ยินเสียงเหรอ
แล้ว หลังจากนั้น เราก็ปวดหัว หายใจลำบาก
อ่ะ
เราว่าเราถูกสาป
ถามอะไร
เป็นเพราะเธอเอาหนังสือที่ฉันมาใช่ไหม
อ่าใช่อ่ะไม่เหมือนก็ใช่เลยเฮียเมื่อคืนอ่ะใช่เลย
น่าจะใช่
แล้วไงต่อครับ ยังไง
เฟิร์น เฟิร์นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร
เราหนาว
เดี๋ยวเอาผ้าห่มให้
แล้วเราก็รู้สึก
เดี๋ยวเอาปิดแอร์ให้โอเคเปล่า
เหมือนโดนจ้อง
นี่ก็กูจ้องไง
เออ เฟิร์นอาจจะป่วยนะ ไปห้องพยาบาลไหม
เออไปห้องพยาบาลปะ
เฟิร์น
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเฟิร์น
เดี๋ยว
เฟิร์นเป็นอะไรอะเฟิร์น
เดี๋ยวบอกเลือดไหล อ้าวเฮียเลือดไหล ตามพล็อตหนังเลย เอา อย่าบอกว่าตัดจบ
ก่อนหน้านี้เราลองกินยามาทุกอย่างแล้วอะ
ยังไง เอา
แต่มันไม่ได้ผล
เอาเชี่ย
แล้ว หนังสือนั้นอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ไหนอะหนังสืออะอยู่ไหน พิธีกรรมต้องคำสาป
เอามาให้เรา
ตุ๋ยจะเอาหนังสือไปทำอะไร
เอาไปคืนไงเฮีย ถามโง่ๆ
เราจะเอาหนังสือไว้กับตัวเอง
แต่ตุ๋ยอาจจะโดนคำสาปแทนเรานะ
เออนั่นดิ
แต่เราอยากช่วยเธอไง
เออกูอยากช่วยไง ไม่เป็นไร
ก็ได้ ขอบคุณนะ
แล้วกูโดนจบเลยเฮียฮาเลยใน part นี้ เราไม่อยากให้เธอเป็นอะไรไปเข้าใจป่ะเฟิร์น
แล้วเราจะทำยังไงกับหนังสือนั่น
เอาไปคืนไง
เธอได้ยินเสียงบอกว่าเอาไปคืนใช่ไหม
ใช่
ก็เอาไปคืนไง
งั้นก็ต้องเอาไปคืนแหละ
ก็ตาม step อะ
แต่ถ้าจะเอาไปคืน เราต้องรอจนถึง4 ทุ่มจนกว่าชั้นหนังสือปริศนาจะโผล่ออกมานะ
ก็ต้องไปรอกันเหมือนคืนที่ผ่านมา
เฮียกูว่าเฟิร์นกลัวแล้วจริงอะ สงสารนะเฟิร์นโอ้หนูต้องไปอีกแล้วอ่ะ เอาล็อกด้วยไอ้สัตว์รอบนี้
แย่ละห้องสมุดปิดเร็วอะ
งั้นเราคงต้องไปทางอื่น
ทางไหนอะ
แล้วนั่นในทางไหนอะ เอา ไฟดงไฟดาบก็มา
เอาไปคืน
วิ
ชิบหายผีจริงๆด้วยอะ
อีป้าคือมาแล้วอีป้ามาแล้ว
หรือจะเป็นผีครูบรรลักษ์
อะไรนะ
ผีกูมันรัด
มีข่าวว่ามีครูบรรลักษ์ตายเมื่อ10 กว่าปีก่อน
แล้วทำไมมันยังพูดอีกอะข้างหลังกูอะ
มันตายเพราะอะไรอะ
แชทข้างหลังเอ้า แล้วไงอะ
เฮ้ย เอาไงดีเอาไงดี
เอามีช้อยกูเลือกไหมเร็ว
เอาไงดีเฟิร์น
ไอ้ดอกไอ้เหี้ย เร็ว ลงบันไดอีกด้าน ลงแบ้งไปเลยครับ let's go
เดี๋ยวเราลงบันไดไปอีกด้านกันนะ
ได้
ลิฟต์ที่นั่นที่เอากูลงได้ นี่ไงแล้วก็จะเอ๋ไหมจะเอ๋ไหมจะเอ๋เปล่าจะเอ๋เปล่าจะเอ๋ไหมจะเอ๋ไหมนะ จะเอ๋หรือเปล่า จะสแกนไหมเอ่ย อุ้ยแม่ตกใจ
มันน่าจะตามหนังสือมา
อีป้ามาแล้ว
งั้นเราไปถือหนังสือแล้วล่อผีเองเฟิร์นไปหาทางเข้าห้องสมุดแล้วไปเจอกันที่นั่นตอนใกล้ๆ4 ทุ่มโอเคนะ
มาแต่ กูจุกเองมาเร็ว
แต่มันเสี่ยงนะ
เออช่างแม่ง
ก็เราคิดวิธีอื่นไม่ออกนี่
แล้วมันโผล่มาแล้วนะแล้วมันยืนนิ่งทำไมวะ
ระวังตัวด้วยอย่าให้ผีถึงตัวนะ
ไม่คือกูไม่เข้าใจว่าผีมันต้องแบบ ต้องยืนนิ่งว่ะ มึงไม่แบบไม่เดินต่อเลย เอ้าขอโทษครับทุกคนผมขอโทษ กดผิดก็ผิด ต่อเลย มาผมบูเองผมเองมา
มึงเก่งนักนะมึงอ่ะ
เอาไปคื
กูรู้แล้ว
น
รู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วกูก็สลบไปเลย อ้าว
ขอบคุณนะเฟิร์นที่ช่วยดึงเราเข้ามา ว่าแต่เฟิร์นเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
เราเข้าไปพะโลงมาน่ะ
อ้าวแล้วกูรอดได้ไงวะ
โห สุดยอด
ไม่แล้วกูรอดได้ไง แล้วกูรอดได้ไงคำถาม
เอาไปคืน
เอามึงตามมาอีกเหรอ
มันมาแล้ว
เฮ้ย ยังไง
4 ทุ่มพอดีเลยอ่ะ
เร็วไป
เฮ้ย
เร็วลาฮีโร่ไปเลย ไป วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอีดอกวิ่งไปอย่าดักหน้ากูนะไอ้สัตว์
ไม่มี
อ้าวไม่มีไอ้เหี้ย
มันไม่ได้อยู่ที่เดิม
อ้าวมันย้ายที่
หรือว่า ตำแหน่งมันจะแรนดอมอ่ะ
งั้นเราคงต้องหาแล้ว
มันต้องหาอีกแล้วเหรอ อันก็ ไปหาด้วยกัน
ทำยังไงกันดีทำยังไงดีทำยังไงดี
ไป หาด้วยกันไป
เฟิร์น งั้นเราไปหาด้วยกันไหม
อืม
ไป
ไป
สองคนดีสุดแล้ว อย่าแยกเลยโอ้โห มันดักอยู่ข้างล่าง ยังไง
หาเจอแล้ว
เจอแล้ว ไป แล้วก็วางสิเฮีย วางสิ รออะไร ไอ้ตัวไอ้เฮียมันก็แค่วางมันจะยากอะไรวะ จบแล้ว ยังไงอ้าวอีป้ายังไงอีป้ามา
กูคืนให้แล้วไอ้ผีเวน
เอายังไงเอาอีป้าหายอีป้าหาย
ตุ๋ยเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับเพื่อนไม่เป็นไร
น่ารักชิบหายเลยอ่ะ เฮ้ย เราโอเคอ่ะ
โอเคโอเค
ออกไปกันเถอะ
เกือบไรเฮีย
อืม
อีป้าตามล่าทุกคน <laughs> ดีว่ะโอ้โหดีนะเราไม่ได้ไปอ่ะโคตรน่ากลัวเลยว่ะ แล้วแจ็คได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างปะ เราไปค้นมาแล้วคุณครูบรรณารักษ์โอ้โหเคยเสียชีวิตมาเมื่อหลายปีก่อนมีข่าวลือว่าเป็นคนหมกมุ่นกับเรื่อง คุณจะใส่อาคมแต่ ก็ของเข้าจนตัวเองตายไปเสียก่อน แล้วจะ หรือชั้นหนังสือนั่นจะเป็นคอลเลกชันส่วนตัวของครูคนนั้น ก็เป็นไปได้นะหนังสือปริศนานั่นอาจจะเป็นตำราที่ครูคนนั้นรวบรวมไว้และไม่อยากให้ใครได้ไป แล้ว แหละอีกได้อีกทางนะอาจจะเป็นชั้นหนังสือเองก็ได้ที่ล่อลวงให้ครูนั้น ลุ่มหลงไปอ่ะคุณใสคุณจะใส คุณใสโอเค โอ้ ว้าว แล้วไงต่อครับ น่าสนใจอาจจะไปทางนั้นก็ได้นะเพราะว่า แล้วเฟิร์นว่าไงอ่ะ แล้วก็ว่าอาจจะเป็นไปได้ทั้งคู่นะ วันนี้เหนื่อยพอแล้วนอนดีกว่าทุกคนฝันดีครับ ส่งติ๊กเกอร์ไป นี่ไง ไงล่ะมึง แล้วไงต่อ ต่อเลยต่อเลย แล้วโอเคครับจบแล้วครับผม วิ นี่กูได้ใจเพิ่มแล้วเนี่ยได้เยอะด้วย นี่เรารู้สึกว่าเราโฟกัสผู้หญิงคนนี้เยอะมากนะ ใน part นี้ คือกระฉีดเราไม่โฟกัสเลยเราโฟกัสแค่คนที่ชื่อเฟิร์น และส่วนใหญ่ด้วย โอเคครับเหมือนกับว่าเกมนี้ไม่มีชื่อ chapter ครับเหมือนมันได้เรื่อยๆเนาะโอเคผมเข้าใจระบบเกมนี้แล้ว ก็ เอาว่าผมว่าผมจบไว้ประมาณ2คลิปแล้วกันของสำหรับวันนี้นะ ก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเกมที่ ค่อนข้างจะ เข้าใจง่ายนะครับผมเข้าใจง่ายว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นมันก็ เริ่มสนุกแล้วแหละครับผมมันเริ่มแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเหมือน part นี้เราจะโฟกัสกับคนที่ชื่อเฟิร์นเยอะมากเลยกับการแบบว่าต้องไปคืนหนังสือ นะครับแต่ว่าผมอยากแบบโฟกัสคนอื่นบ้างครับที่ไม่ใช่เฟิร์นนะครับจริงๆผมมีคำตอบในใจอยู่แล้วแต่ผมไม่บอกว่าเป็นใครครับผม นะครับ แต่ที่รู้คือผมชอบน้องเมผมชอบ character เมนมากเลยว่ะ ผมแม่งชอบการเรียก choice ต่างๆมาเลยมี choice คนตีนกูเรียกผมเลยเรียกแม่งเลย <laughs> ผมชอบมากจริงๆครับอันนี้ผมชมมันหนึ่งเลย character ต่วยแม่งแบบดูเอาหวังดีแล้วก็กวนตีนในเวลาเดียวกันแต่ก็นั่นแหละครับ หรือว่า เกมนี้ก็เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิ ผมขอพูดเรื่องบอกไม่สนุกแล้วกันนะ เอาว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเนาะมันจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย